สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับช่องสนามบอลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงปัญหาปืนฝืดของฮองอันยาลายจากสองเกมที่ผ่านมาและพรีวิวก่อนเกมที่ฮองอันยาลายจะต้องบุกไปเยือนซองลามเหงะอานสักหน่อย สองเกมแรกของฮองอันยาลายเนี่ยที่เก็บได้เพียงสองแต้มเนี่ยโอ้ถือว่าไม่ใช่ผลงานที่น่าพอใจแน่นอนเกมแรกเนี่ยที่ไปเยือนนำดิมและเกมที่สองที่เปิดบ้านเจอกับฮองลินฮตินเนี่ยทั้งสองเกมเนี่ยจบด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ เจ้าจืดทั้งสองเกม ปัญหาของทั้งสองเกมเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันเลยทั้งสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยฮองอันเนี่ยต้องเจอกับการเล่นลับลึกแบบเอารถบัสมาจอดหน้าโกเลยก็ว่าได้และฮองอันเนี่ยไม่สามารถเจาะเกมรับของฝ่ายตรงข้ามได้เลยได้แต่ครองบอลครองแล้วครองเล่าจังหวะเข้าทำในเกมรุกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่จังหวะการจ่ายบอลในจังหวะสำคัญสำคัญจังหวะสุดท้ายเนี่ยลูกทีมของโค้ชซิโก้เนี่ยก็ยังทำกันได้ไม่ดีนักยังไม่แม่นยำพอฤดูกาลนี้เนี่ยเกมรุกที่น่ากลัวของฮองอันยาลายเนี่ยหายไปเลยไม่เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเนี่ยฮองอันยาลายเนี่ยถือว่าเกมรุกเนี่ยดุดันและเล่นกันได้ดีมากทำไปถึงยี่สิบสามประตูจากสิบสองนัดโอ้แต่ฤดูกาลนี้เนี่ยยังทำไม่ได้สักประตูเลยผ่านไปสองนัดแล้วแต่เชื่อว่าโค้ชซิโก้เนี่ยก็คงเห็นปัญหาเหมือนเราเราเนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นการบ้านชิ้นโตที่โค้ชซิโก้เนี่ยต้องกลับไปแก้เลยทีเดียว และมาพรีวิวก่อนเกมกันสักหน่อยวันอาทิตย์ที่หกเวลาห้าโมงเย็นเนี่ยฮองอันยาลายเนี่ยจะมีคิวต้องบุกไปเยือนซองลามเหงะอานโอ้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายฤดูกาลนี้เนี่ยซองลามเหงะอานเป็นอีกทีมที่น่าจับตามองเลยทีเดียวเนื่องจากมีการเสริมทัพนักเตะเข้ามาได้น่าสนใจปัจจุบันเนี่ยซองลามเหงะอานเนี่ยอยู่อันดับสามในลีกมีสามแต้มแข่งไปสองนัดนัดแรกเนี่ยบุกไปชนะบินเซืองมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่สองเนี่ยได้เล่นในบ้านแต่แพ้บินดินไปสองประตูต่อหนึ่งยิงประตูได้ทั้งสองเกมเลยอาทิตย์นี้เนี่ยต้องมารอติดตามกันว่าโค้ชซิโก้เนี่ยจะปลุกฮองอันที่เป็นทีมอันดับหนึ่งในลีกในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยฟอร์มดุดันจะกลับมาได้ไหมถ้าเกมนี้เนี่ยไม่มีแต้มเนี่ยโอ้ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยแน่ก่อนจะจากกันไปตามธรรมเนียมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ยพวกเรามีเพจ Facebook แล้วด้วยชื่อสนามบอลเช่นกันฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ